ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
เพลงชาติไทย กำเนิดของเพลงชาติไทย ในสมัยที่มีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สยามใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีบรรเลงต้อนรับพระมหากษัตริย์ที่มาเยือนประเทศ แต่หลังจากที่เปลี่ยนระบอบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลจึงให้พระเจนดุริยางค์แต่งเพลงที่มีเนื้อหาปลุกใจและก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้น เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงชาติมหาชัย ซึ่งใช้ในช่วงการปฏิวัติเพียงชั่วคราวเท่านั้น ต่อมาคณะผู้ก่อการปฏิวัติได้ขอให้พระเจนดุริยางค์แต่งทำนองเพลงชาติ และให้ขุนวิจิตรมาตราแต่งเนื้อร้อง จึงทำให้เกิดเพลงชาติใหม่และใช้อย่างไม่เป็นทางการไปจนถึงพ.ศ. 2477 ในปีเดียวกันนั้น รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องเพลงชาติอย่างเป็นทางการ โดยจัดการประกวดแต่งเพลงชาติ คณะกรรมการคัดเลือกเนื้อเพลงไว้สองฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นของขุนวิจิตรมาตรา ฉบับแก้ไข อีกฉบับหนึ่งเป็นของนายฉัน ขำวิไล รัฐบาลประกาศให้เนื้อเพลงทั้งสองเป็นเพลงชาติ ต่อมาในพ.ศ. 2482 มีการเปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามเป็นประเทศไทย จำเป็นต้องแก้ไขเนื้อเพลงชาติใหม่ รัฐบาลจึงจัดประกวดแต่งเพลงชาติไทยขึ้นใหม่ โดยมีเงื่อนไขคือ ต้องใช้ทำนองเพลงของพระเจนดุริยางค์ เนื้อเพลงต้องมีคำว่า ไทย อยู่ด้วย และมีความยาว 8 วรรคเท่านั้น ผู้ชนะการประกวดคือ พันเอกหลวงสารานุประพันธ์ ส่งเข้าประกวดในนามกองทัพบก รัฐบาลจึงได้ประกาศให้ใช้เป็นเนื้อร้องเพลงชาติไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2482 และใช้มาจนถึงปัจจุบัน เพลงชาติไทย ทำนอง พระเจนดุริยางค์ ปิติวาทยากร พ.ศ. 2475 คำร้อง พันเอก หลวงสารานุประพันธ์ นวลปาจิณพยัคฆ์ พ.ศ. 2482